หมอลำ
นี่
หมอลำหมอลำ
ไอ้แมวล่าแมวล่า
แจกทั้งวงบอสโจแจกทั้งวงปุย
เอาหมอลำไปก่อนเอาแมวล่า เดี๋ย้วแมวล่าแยก
คอนเทนต์ผมเลยอย่าไปเอาเด้อ วงอื่นก็แจก
อันนี้หมอลำอันนี้หมอลำ เดี๋ยวแมวแมวแมวล่า แมวล่า
แมวล่ามาแถวนี้นะคะ
แมวล่าพ่อทำหน้าที่ขายบัตรคนละ
แมวล่ามาแถวนี้นะคะหมอลำอีกแถวหนึ่งนะคะขออนุญาต
เลมอนเดี๋ยวเดินมาเต็มหน่อยนะ แจ้งไหนเราไป เดี๋ยวแจกเงินเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาปอย
ไม่ไม่มานี่ไม่ไม่
มามานี่มามานี่ มาขึ้นเก้าอี้
เป็นไร อ่าแมวล่าไอ้ว่าพ่อได้
ปวดเมืองไหมเนี่ย
ขายบัตรขายยัง
คนละคนใช่ไหม เออ
เออ
ศิลปินมาค่ะศิลปินมาแล้ว
อ้าว
ว่าอีก
น้องตีคนละห้าร้อย
อาจารย์เริ่มตีก่อนค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์น้อย เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาลูก
อาจารย์ที่อาจารย์หลังออกไปก่อนเลย
เขาเจ็บแต่พ่อเรามามามา
อามาลูกทีมมาก่อน
อาจารย์เริ่มตีมาเลยค่ะอาจารย์เริ่มตีมาก่อน ศิลปินมาก่อนค่ะเร็วๆเดี๋ยวจะได้แจกแดนเซอร์จะได้เป็นน้องเขาจะได้แต่งตัว แดนเซอร์ไม่ต้องใส่หัวมอญนะลูก ใส่ชุดหลากสีนะ แดนเซอร์พี่ปอขอสองแถวนะลูกถ้าบทนักดนตรีแล้วพี่ปอขอสองแถวนะคะแดนเซอร์มาเลยมาตั้งแจกเลยมาเลยลูก
วัดถุงควันถุง
ไป ปาด
บทนักดนตรีแล้วมาเลยนะแดนเซอร์ขอสองแถวมาเลย
เออ
หมอลำคนไหนที่เต้นได้ก็ก็ให้ให้หมดในแดนเซอร์น่ะไปเลยสี่ร้อยหมอลำคนไหนที่เต้นได้ไม่
แดนเซอร์มาฝั่งนี้ลูกแดนเซอร์มาฝั่งนี้
คนไหนที่ร้องรำได้ด้วยแล้วก็เต้น
แจกกันทั้งวงครับวันนี้ ดีใจน้ำน้องๆทีมงานสมาชิกสาวน้อยทุกคนครับผม
หมอลำที่เป็นแดนเซอร์มาหาหน่อยค่ะ
บอสโจ ให้เงินขวัญถุงเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ เป็นแรงผลักดันให้สู้งานต่อไปนะครับเพื่อผลงานครับ
อาจารย์ขึ้นขึ้นขึ้นเวทีเลยค่ะ แบลล่าขึ้นเวทีเลยนะคะ หมอลำที่เป็นแดนเซอร์มาก่อนค่ะมาอยู่ไหน มา
ควันถุงควันถุง
เอามาเลยเอามาพี่พี่ เอามาพี่
อ่ะ เขาอยู่เบื้องหลัง เอาแมวล่าเอามา นี่เอาห้าร้อยอันนี้ ไปเบิร์ไปหมอลำหมดแล้วครับครับครับ
เออ
มาสิคะเร็วๆน้องเขารอมาสิคะ
เอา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 
ตอนนี้ต้องเต้นด้วยแยกก่อน
แบ่งกัน
อุ้ยเอา
ไปล่างเลยพ่อ
ยังนี่ แผนกได้เจ้าเย้ย
แผนกทั่วที่
ฟิล์มมาฟิล์มเฟรมเร็วๆเฟรม
มานี่
เฟรมมา โชคมาก่อนเบียร์มาก่อน โชคเบียร์มาก่อนเร็ว
เต้นด้วยที่เต้นด้วย
เมื่อกี้ได้ไปแล้วใช่ไหม
ไทชูอยู่ไหน
เมื่อกี้ได้ไปยัง
ยังครับ
ให้ไปอีกสอง ไปมา
มามา
ที่เหลือสี่ร้อย
แดนเซอร์คนละสี่ร้อยนะคะ
ผู้หญิงจงไปหาเลยเด้อ
ไม่เพราะว่าแดนเซอร์ต้องทำงานหนักวันเพราะว่าศิลปินมาแม่แม่ลูกๆก็ทำการโชว์ใช่ไหมลูกมันก็ล่ะ ครับ
ยังแผนกนี่ แผนกคนอัว
แผนกเสียมเลี่ยมครับ
ขอแดนเซอร์ก่อนค่ะเบื้องหลังเราก่อนนะคะ
หลานยมมานะโม
ก่อนค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะติดตาม
แล้วยังเข้ากันกระโดดเนี่ย
เอาตู้แม่แม่เอาตู้ไปไป
แจกทั้งวงแจกทั้งวงบอสโจใจปั้ม
ต้นน้ำอยู่ไหนต้นน้ำชูใจเอมี่มาหาหน่อย ชูใจเอมี่ชูใจเอมี่
บอบอเหมือนที่สี่แล้วนี่ ฝากไปแช่เพียงแน่สองเพียงฝากทุกคนไปแช่เพียง
แชร์เพลงให้หน่อยนะคะ เพลงเอิญครับพระเอกน้อยแล้วก็เพลงซุปตานะคะ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาส์เป็นอายนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะ
เออลืมไปด้วยละผู้ใดได้คลิปแล้วแช่เพียงแช่เพียงให้น้ำแน่แช่เพียงอยากบาทแน่ ยืนเมืองแม่เขายืนเมืองแม่ไอ้เขาเอิญหางนางเอกน้อยนั่นน่ะ
อะไรใช้ถือให้ใช่ไหม
อ่าทีมเบื้องหลังต่อแถวเลยนะคะ เดี๋ยวให้เสร็จแดนเซอร์ก่อนนะคะ ทีมเบื้องหลังทีมพักรวมนะคะทีมพึ่งด้วยนะคะ พึ่งมาด้วยแม่ครัวด้วยนะคะ
ขอขอไม่หน่อยมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้
ยังมาเลย โอ้โห เงินบ่พ่อแจกครับพี่น้องครับ นุ่มโจทุ่มสุดตัวเลยมือเนี่ย
ไม่เมื่อกี้นี่ได้ไปยังสองร้อยอ่ะ ได้เอา ดูใจได้ไปยังเมื่อกี้นี้ ได้ไปยัง
กำลังใจให้น้องๆและสมาชิกสาวน้อยทุกๆท่านนะครับ นี่ แรงผลักดันในการทำงานครับผม
ไม่หน่อยนะนี่ อ่า
ครับ เอา ฝาก
หมอลำแจกตัวเลยนะคะฉากแรกรับไปแล้วแต่งตัวเลยนะ
ผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับ ของน้องอุ๋งอิงครับเอิญฮักนางเอกหน่อยแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดครับของหนุ่มโจยมนินทร์ครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ แจกเงินเนาะ ผู้บริหาร
อ่ะ